กูก็ไม่รู้ว่ากรรมมันติดจรวดอะไรเร็วขนาดนั้นมันเพิ่งโพสต์ว่ากาส้มล้มเทา กูไม่ต้องกาส้มครับมึงก็โดนล้มครับ วันนี้ก็เลยมาดิ้นพล่านถึงในห้องกบมโนแต่ไม่ได้ดูสติปัญญาตัวเองเลยนะครับแยกแยะยังไม่ออกเลยนะครับว่าอะไรคือโหนอะไรคือจาบจ้วงอะไรคือวิจารณ์นะฮะไปสอดส่องพรรคบึงดีๆก็มีนโยบายไหนที่มันนำพารายได้เข้าประเทศบ้างนะฮะไม่ต้องเอา ไอ โอ มาถล่มมาพิมพ์บอกว่าสี่สิบหก สี่สิบหกครับนะฮะเออนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับนะฮะไอพี่อีฟเว่นอะไรเงี้ยนะครับเตะมันออกไปเลยนะฮะเออนะครับเพราะว่าการ copy paste ใส่ช่องคนอื่นเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าสิ้นคิดนะฮะมันเข้ามามันไม่มีสมองนะครับไอคนพวกนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะมันไม่มีคิดอะไรแล้วเพราะสมองมันมันมันเขาเรียกว่า คือที่ด่าว่าเป็นควายเนี่ยเพราะว่ามันเชื่อง กรรมการบริหารพรรคประชาชนเตรียมแถลงข่าวด่วนกรณีเปลี่ยนตัวผู้สมัครสสกทมของพรรคหลังพบเส้นทางการเงินสำคัญโยงมาจากเครือข่ายยาเสพติดไม่ไม่มีเทาเลย ไม่มีเทาเลยนะฮะเออมีส้มไม่มีเทานะครับผมนะฮะเออแล้วกูจะบอกให้ว่าทำไมเขาถึงมาเล่นมึงช่วงนี้ หลังจากประกาศไปนะครับผมนะฮะเออว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผู้สมัครสสกทมนะฮะคนที่จะมาแทนก็คือเท่าพิภพ เท่าพี่เท่าพี่ภพคนขี้เหล้า นะฮะยาไปนะครับยาไปเหล้ามานะแต่ละคนครับผมนะฮะประสบความสำเร็จกันทั้งนั้นนะครับจะมาบริหารประเทศนะฮะโดยประสบการณ์ทำอะไรมาเปิดร้านเหล้ามา โดนคดีอะไรโดนคดีอะไรมาโดนคดีโดนจับเบียร์เถื่อนมา เคยไปถ่ายรูปกับใครบ้างนะครับที่ผ่านมาก็ไฮโซลูกนัดนะครับทำร้ายสาว พกปืนในบ้านยี่สิบกระบอกที่ไปถ่ายคู่รูปกับไอซ์รัชนกมีส้มไม่มีเทา แล้วเงินที่ไปรับนะฮะเงินที่ไปรับเข้ามาเนี่ยนะครับจนยอมให้เขาเป็นผู้สมัครสสเนี่ยนะครับไม่ทราบว่าเงินนั้นเนี่ยเป็นเงินเทาหรือเปล่า ไม่ต้องมาดิ้นหรอกครับมึงเอาเวลาไปบอกพรรคมึงให้ทำตัวดีๆฉลาดฉลาดวางแผนให้มันฉลาดฉลาดหน่อยถ้ามึงเดินเกมอย่างนี้มึงเอาเวลามาเถียงกับกบมโนไม่เกิดประโยชน์หรอกครับ และอย่ามาพูดครับอย่ามาพูดนะครับว่าอุ้ยอย่างน้อยเนี่ยเขาเจอเขาก็เอาออกเลยไม่พรรคส้มไม่เคยอุ้มไม่เคยเลี้ยงไม่เคยเงียบกริบแบบบางพรรค แล้วมึงจะอุ้มยังไงมึงจะเลี้ยงยังไงก็เขาบุกจับคาบ้านไอ้กูเห็น พรรคอื่นมึงไม่มีหลักฐานไปให้เขาบุกจับแต่พรรคมึงเขาบุกจับคาบ้านบุกรวบคาบ้านมึงจะอุ้มยังไงกูถามหน่อยดิไอ้ด้อมส้ม โอ้ยเขาเจอเขาเอาออกเลยมึงต้องเอาออกมึงไม่เอาออกตำรวจก็เอาออก มึงไม่ต้องเอาออกครับเพราะตำรวจเขาจะเอาออกจากพรรคมึงไปอยู่ในตาราง อย่ามาบอกว่าเขาเอาออกมึงไม่เอาออกมึงก็ไม่มีสิทธิ์นะเพราะเขาบุกจับนะครับอย่ามาบอกว่าโอ้โหเขาเอาออกเลยไม่มีอุ้มไม่มีเลี้ยงไม่มีกิบแบบพามพักโถวาทกรรมด้อมฟินแหม ไอ้ห่ามึงจะมึงจะเก็บไว้ยังไงอะก็เขาบุกจับคาบ้านขนาดนั้นอะ แล้วถ้ามึงจะไปแจ้งจับนะฮะไม่ว่าจะเป็นพรรคธรรมนัสพรรคอนุทินเนี่ยมึงแจ้งจับเลยมึงเอาหลักฐานไปเลยแล้วให้เขาบุกจับเลยพวกกูไม่มีนั่งมาแบกอยู่แล้ว นะฮะด่าคนอื่นเท่าแต่ตัวเองโดนจับเอาจับเอาจับเอานี่ก็ไม่ไหว นะฮะเออนะครับไปบอกมันด้วยนะฮะเออมึงจะอุ้มยังไงมึงจะเลี้ยงยังไงนะฮะเออหน่วยคอมมานโดคอมมานโดนะฮะสายทรงสายสืบเขาจับคาบ้านเขาจับคาบ้านนะฮะเออนะฮะขนาดที่แว่นตายังใส่อยู่เลย มึงบ้าหรือเปล่าส้มนะฮะมึงแบกไม่ได้หรอกแล้วมึงเงียบไม่ได้มึงจะเงียบยังไงนะฮะข่าวออกขนาดนั้นมึงจะเงียบยังไงก่อน อย่ามาพูดว่าโอ้โหต้องรีบเอาออกมึงไม่เอาออกเขาก็เอาออกให้มึง ได้ข่าวว่าสสคนนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะเคยบริจาคเงินเข้าพรรคเกือบสองล้านบาทนะฮะจนผู้บริหารพรรคเนี่ยนะครับยอมรับให้เป็นผู้สมัครสสเขตบางพลัดตอนนี้ก็บางพลัดแล้วนะครับคืออะไรครับพัดพรากจากลาไปแล้ว นะฮะก็วอนนะครับผมนะฮะวอนนะครับด้อมส้มทั้งหลายนะครับไปบอกพรรคนะฮะให้ควรชี้แจงด่วนๆนะครับนะฮะเอา statement มากางเลยว่าเคยรับเงินเทาจากบุญฤทธิ์เท่าไหร่กันแน่ นะฮะเออนะครับเพราะมึงบอกเองว่ามีส้มไม่มีเทาเดี๋ยวดอกต่อไปนะครับเงินที่มึงได้รับมาถ้าเป็นเงินเทาเดี๋ยวซวยทั้งพรรคครับ อย่าหาว่าไม่เตือนนะครับนะกูบอกไว้แล้วนะครับเอาทัวร์มาลงกูตั้งแต่มึงเอาทัวร์มาลงกูเนี่ยนะครับมึงโดนฉ่ำๆเลยส้ม กูก็ไม่รู้ว่ากรรมมันติดจรวดอะไรเร็วขนาดนั้นนะครับถ้าถามว่ากูกลัวไหมเรื่องทัวร์กูไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะครับกูเคยโดนทัวร์ทั้งด้อมส้มด้อมหลิมก็เคยลงกูครับ นะฮะกูจะบอกให้นะครับนะฮะทัวร์ทัวร์ทัวร์ด้อมหลิมเนี่ยนะครับยังน่ากลัวกว่ามึงอีกนะฮะเออนะครับแต่ทัวร์มึงไม่ได้น่ากลัวเลย นะฮะเออทีเงียบกริบเลยโหยนะฮะแหมทำทรงนะครับผมนะฮะเอ้ยไม่เอ่อไม่เลี้ยงไว้นะครับเอาออกบางพรรคเลี้ยงไว้นู่นนี่นั่นเลี้ยงไว้หาแล้วก็เขายังไม่ได้โดนจับอ่ะ มึงมึงมีหลักฐานไปฟ้องเขามึงก็มีมึงก็เอาหลักฐานไปสิไปฟ้องปปชปปงกกตมึงก็ไปฟ้องนะครับว่าเขาเทายังไงเขามี statement ยังไงมึงไปเช็คเอานะไม่ใช่มาพร่ำบอกว่าเขาเทาเขาเทาแต่ตัวเองโดนจับเอาอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยเขาเรียกว่ามันทุเรศ มันทุเรศนะครับผมนะฮะโอ้โหนะครับมึงนี่สีพอๆกับเม็ดที่มึงพกเลย นะฮะสีมึงพอๆกับเม็ดที่มึงพกเลยนะครับผมนะฮะเออนะฮะมึงไม่ได้สนใจ นะครับคือไอ้ส้มเนี่ยนะฮะไอ้พวกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะแดงจะส้มเนี่ยนะครับมันใช้พวกเทาๆสู้กับลุงตู่มานานแล้ว นะฮะใครบริจาคเยอะพรรคก็เสนอชื่อลงสสนะครับเพราะมันมั่นใจในกระแสตัวเองนะครับต้องมีคนบริจาค พวกมันต้องมีคนบริจาคเพราะมันอยู่ได้ด้วยเงินบริจาคนะฮะเพราะการที่เงินต่างประเทศที่เคยเข้ามาเนี่ยนะครับมันละเลงกันเละเทะหมดแล้วแล้วมันก็ทำไม่สำเร็จโดนยุบพรรคไปสองพรรคเขาเรียกว่าเดินเกมแบบคนโง่ๆ นะฮะดังนั้นเองเนี่ยนะครับผมนะฮะมันก็เลยยัดพวกเทาๆนะครับมันก็เลยยัดพวกเทาๆเข้าไปนะฮะไม่รู้ใครยัดนะครับไม่รู้เป็นพรรคแดงยัดให้ส้มหรือเปล่านะฮะเออนะครับซึ่งส้มก็คุ้นเคยกับคนพวกนี้อยู่แล้ว นะครับเพราะไอ้พวกหาเนี่ยมันคือพวกเด็กที่บ่งบอกยี่ห้อ นะฮะสวัสดีคุณแม่แหม่มด้วยนะครับ บ่งบอกยี่ห้อครับผมนะฮะหน้าตากวนส้นตีนนะครับมารยาทไม่มีชอบชูนิ้วกลางนะฮะโกงการแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับผมนะฮะเออพ่นสีตามหลังตามกำแพงวัดพระแก้วไอ้พวกนี้มันไม่มีเคยทำประโยชน์หาอะไรเพราะว่ามันไม่เคยคิดเรื่องประโยชน์เพราะอะไรเพราะมันเอาแต่สิ่งสกปรกเข้ามาในวิธีคิด นะฮะนั่นแหละคือสิ่งที่สิ่งที่มึงรับถ่ายโอนมาจากพวกแดงสุดท้ายแล้วเมื่อประมาทคิดว่าตัวเองเก่งก็โดนครับ นะฮะโดนทันทีเลยครับผมนะฮะ และสิ่งที่สำคัญคืออะไร พรรคไหนที่ได้ประโยชน์นะฮะพรรคไหนที่ได้ประโยชน์นะฮะมากที่สุดนะครับในการที่ผู้สมัครสสส้มโดนจับครับก็พรรคแดงไง กูถึงบอกไงว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเพราะอะไรเพราะมีคนของเขาอยู่กับมึง นะฮะ แล้วกูจะบอกมึงให้นะเป็นบุญหูนะครับ มึงคิดเหรอว่าเขาไม่รู้ตั้งแต่ไอ้นั่นมันเข้ามาในพรรคมึงอะนะฮะมึงคิดว่าเขาไม่รู้เหรอ นะครับมึงเนี่ยเป็นเด็กน้อยที่โง่มากๆแล้วมึงก็คิดว่าตัวเองฉลาดมาตลอดเวลา หมายจับออกสิบเจ็ดธันวาคม รับสมัครสสยี่สิบแปดธันวาคม มึงไม่รู้เลยเหรอว่าหมายจับออกสิบเจ็ดธันวาคมกูถึงบอกก็ แล้วที่มันฮาไปกว่านั้นคืออะไรไหมครับพี่ๆหมายจับออกสิบเจ็ด นะฮะแต่เขายังไม่จับมันครับ เขารอให้มันสมัครเสร็จก่อนแล้วเขาค่อยไปจับครับผม นะฮะเลือกคนดีให้ดูที่การกระทำเลือกผู้นำให้ดูที่การเสียสละปรบมือให้พี่ทหารนอกค่ายหน่อยครับ โอ้โหนะฮะพิมพ์มาทีหนึ่งคมจนมีดบาดนิ้วเลย นะฮะเออนะครับบอกแล้วว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์กบมโนพูดมานานแล้วนะครับเดี๋ยวคอยดูทยอยเก็บกูพูดมานานแล้วนะแต่กูก็ไม่รู้ว่าเขาจะเก็บยังไง หมายจับออกสิบเจ็ดธันวาคมแน่ไม่จับสิบเจ็ดไม่จับสิบแปดไม่จับสิบเก้าไม่จับยี่สิบจับตอนไหนจับตอนรับสมัครสสยี่สิบแปดธันวาคม ความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความยุติธรรม ยังไม่หมดนะสี่สิบสี่สสนี่ก็เลื่อนคดีไปอีกนะเออสี่สิบสี่สสเลื่อนไปแล้วนะเลื่อนคดีสี่สิบสี่สสไปตอนอะไรไปตอนที่มึงลงสมัครกันเรียบร้อยแล้ว อยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยมึงต้องรู้ว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน นะฮะใครเป็นคนรวบรวมแผ่นดิน ใครเป็นคนเสียสละใครเป็นคนปกป้องใครเป็นคนค้ำจุนอยู่ๆมึงจะมาตีเนียนยึดทรัพย์สมบัติของเจ้าของบ้าน นะอยู่ๆมึงจะมาตีเนียนแล้วก็บอกว่าทรัพย์สมบัตินะฮะของเจ้าของบ้านที่หามาเองเป็นของประชาชนทุกคน นะฮะคล้ายๆกับคณะราษฎรนะครับขอโทษนะฮะไอเด็กน้อยเอ้ย นะฮะมึงจะดิ้นพลาดบอกว่านี่ไงเนี่ยมันเป็นกระบวนการล้มส้มกูไม่ได้ซีเรียสเลยในเรื่องของการล้มส้มไม่ได้ซีเรียสเลยแล้วกูสะใจด้วยซ้ำ ถ้ามึงบอกว่ากูเลวมึงก็ต้องไปถามว่านะครับพรรคมึงทำหาอะไรให้กับสังคมบ้าง นะฮะนอกจากที่จะไปเยี่ยมผู้ประสบภัยโดยการนั่งจ้องตารับรู้ความรู้สึกนู่นนี่นั่นต่างๆนะแล้วก็บอกว่าเออศูนย์อพยพเนี่ยนะที่เขาอพยพจากชายแดนเข้ามาในศูนย์อพยพเนี่ยเขาตอบเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าเขาอยากกลับบ้านครับนะฮะแล้วก็เอามาทำคอนเทนต์ว่าโอ้คนที่อยู่ในศูนย์อพยพทุกคนเนี่ยที่ย้ายมาจากชายแดนเนี่ยเขาอยากกลับบ้านนะฮะก็ใช่ครับนะฮะไม่มีใครไม่อยากกลับบ้านหรอกมึงไม่ต้องถามกูก็รู้ คนที่เขาไปอยู่โรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลเขาก็อยากกลับบ้านตั้งแต่วันแรกแล้วนะฮะคนที่เขามาอยู่ศูนย์อพยพออกต้องออกจากบ้านโดยที่แบบเหตุการณ์อะไรแล้วเขาก็ต้องอยากกลับบ้านอยู่แล้วมึงไม่ต้องไปมึงไม่ต้องไปดิ้นรนนั่งรถไปถามเขาหรอก นะฮะแหมเอามาเล่นคอนเทนต์ว่าน่าสงสารเขานะแล้วถ้าเขากลับไปแล้วโดนเขมรมาถล่มมึงรับผิดชอบไหมอะ มึงป้องกันอะไรได้ไหม นะครับมันชิบหายตั้งแต่วาทกรรมที่มึงพูดว่า ถ้าผู้นำฉลาดพอไม่จำเป็นต้องมีกองทัพนะฮะ คุณจะไปรบกับใคร คุณจะไปรบกับใคร ผมไม่เชื่อว่าถ้าใครมีคนมารุกราน แล้วคุณจะรบชนะ นะฮะเวนนะครับถ้ามึงไปรบเนี่ยไม่ชนะหรอก แหกตาดูสินะฮะแล้วก็บอกว่าโอ้โหไอ้สลิมมึงฟังเขาพูดจบหรือยังมึงอะฟังเขาพูดรู้เรื่องหรือเปล่า ถึงบอกไงว่าเลือกส้มคือชิบหายไม่ต้องให้ลองบริหารแค่วาทกรรมวิธีคิดที่พ่นออกมาเนี่ยประเมินกันไม่ได้เหรอว่าประเทศไทยชิบหายยังไงอะ ประเมินกันไม่ได้เหรอประเทศไทยตัดสินใจตามธนาธรไปซื้อไฮเปอร์ลูปไปลงทุนในไฮเปอร์ลูปชิบหายอีกประเทศไทยกลายเป็นคนโง่ไปเลยโดนหลอก ลุงตู่เชื่อธนาธรตัดสินใจไม่อุ้มการบินไทยทุกวันนี้การบินไทยชิบหายไปแล้ว มึงคิดไม่ได้เหรอแล้วมาบอกว่ากบมโนใส่ร้ายเป็น fake news มึงคิดไม่ได้เหรอตรรกะเนี่ยเอา นะสภาพ นะครับโอ้โหมันชิบหายไปตั้งแต่ประเทศไทยเอาเรือประมงไปละเอาเรือเรือประมงไปรบแล้ว นะฮะโอ้เดี๋ยวนี้เขาไม่รบกันแล้วเขาไม่รบกันแล้วเขาเอ่อผมเขาเขาใช้เรือประมงเรือประมงรบแล้วนะแล้วเราคุณจะไปรบกับใครนะคุณจะไปรบกับใครแล้วถึงคุณมีใครมารุกรานก็ผมก็ไม่คิดว่าคุณจะรบชนะด้วยแล้วตอนนี้เป็นไงไปแหกตาดูไอ้ว่าว เป็นไง นะฮะหลายเรื่องแล้วที่มึงพูดมาแล้วมันทำให้ประเทศไทยชิบหายนโยบายมึงที่มันแก้มาเนี่ยคำถามคือถ้าปล่อยให้มันแก้หนึ่งหนึ่งสองได้คำถามคืออะไรแม่งก็ด่ากันชิบหาย นะครับวันๆมันคิดหาอะไรไม่เป็น นะฮะเขาตอบว่าแก้รัฐธรรมนูญทำไมทำไมไม่แก้เรื่องปากท้องคุณเคยเห็นเจ้าหน้าที่สตงโดนจับไหมเกี่ยวหาอะไรกับปากท้อง ไอไอไม่ต้องวนนะไอไม่ต้องวนนะครับเอาทีละประเด็น นะฮะเออนะครับเพราะมันตันท่องมาแค่นี้นะฮะเออพอดเลือกมาแค่นี้นะครับส้มแต่ละคนก็พอดมาบางทีมาพินหัวใจส้มนะสี่หกนะกูไม่เลือกหรอกนะกูเลือกพี่ชายกูพี่ชายกูอยู่พรรคที่เบอร์สามสิบ สามสิบเจ็ด คุณอาร์ตคุณอาร์ตคุณอาร์ตนะฮะคุณอาร์ตเขาลงนะฮะภูมิใจไทยสามสิบเจ็ดนะฮะเออนะครับก็ฝากฝากคุณอาร์ตด้วยนะ นะครับใครอยู่เขตบางกอกน้อยก็ฝากคุณอาร์ตด้วยนะครับใครอยู่เขตบางกะปิก็ฝากคุณโอด้วยนะครับผมนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาทำงานไม่ดีก็ด่าได้เลยนะฮะ คือคือคือฝากคุณอาร์ตเนี่ยนะครับไม่ใช่บอกว่าแบกคุณอาร์ตนะฮะคือฝากคุณอาร์ตก็คืออ่าอ่าไปสนับสนุนคุณอาร์ตนะฮะถ้าเกิดว่าคุณอาร์ตทำงานไม่ดีด่าเลยนะฮะด่าเลยนะครับผมนะเออนะครับแล้วเดี๋ยวผมช่วยด่าด้วยนะ เดี๋ยวผมช่วยด่าด้วยนะครับผมนะฮะเออแค่นั้นเองนะครับผมนะผมไม่แบกอยู่แล้วนะครับจะเป็นคุณอาร์ตจะเป็นอะไรกูไม่แบกอยู่แล้วนะกูบอกแล้วนะครับกูไม่พอกูไม่แบกเนี่ยกูโล่งเลยนะฮะกูโล่งเลยครับเพราะว่ากูบอกแล้วนี่คือสาเหตุที่กูไม่ไม่เล่นการเมือง นะครับสาเหตุที่กูไม่เล่นการเมืองเพราะหนึ่งกูรู้ว่าศักยภาพกูเนี่ย นะฮะไปบริหารแล้วเนี่ยประเทศชาติน่าจะชิบหาย เพราะว่าวันๆกูเนี่ยนะครับวันๆกูเนี่ยนะครับไม่ทำอะไรเลยนะฮะนั่งสมาธิสวดมนต์นะฮะค้นหาทางดับทุกข์อยู่ในกุฏินะครับเพราะฉะนั้นอพอไม่ทำอะไรเลยประเทศชาติก็จะชิบหายไง เออนะฮะผมมีจุดมุ่งหมายคือนะฮะผมจะหลุดพ้นนะฮะ นะครับเพราะว่าประเทศชาติการบริหารประเทศชาติมันต้องมันต้องเขาเรียกว่ามันต้องเด็ดขาดนะฮะทำฮิริโอตปะให้ศักดิ์สิทธิ์นะฮะทำความละอายใครไม่ละอายมันต้องศักดิ์สิทธิ์มันต้องลงโทษนะครับนี่มึงกำลังแก้กฎหมายที่ทำให้ฮิริโอตปะที่เป็นธรรมะคุ้มครองโลกเนี่ยมันชิบหายนะฮะเอ่อปกติเนี่ยนะครับนะฮะจะเป็น เอล สามสิบสี่พี่ นะครับพี่ปูอ่าถ้าเป็นเบอร์รองเท้าเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณอ่าสี่สิบกว่าครับ นะฮะอ่านะครับนะฮะแต่ถ้าเป็นเป็นเบอร์พรรคเนี่ยนะครับเอ่อลงลงสมัครจดทะเบียนไม่ทันครับ นะฮะเออนะครับนะมันมีพรรคกีบนะฮะอ่ากบอยู่พรรคกบฮะ พี่พี่อย่าเลือกกบเลยครับนะฮะเพราะถ้าพี่เลือกกบเนี่ยนะครับเขตพี่อาจจะเมากันทั้งหมู่บ้านเลยฮะ คือกบเนี่ยเป็นคนที่รู้นะฮะว่าเข้าไปเป็นภาระแดกภาษีประชาชนแล้วเปลืองเนี่ยนะครับกบรู้ว่ากบเข้าไปแล้วกบไม่ได้ทำประโยชน์ให้ประชาชนได้มากเท่ากับอยู่ตรงนี้นะก็เลือกที่จะไม่เข้าดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ตรงนี้มันพูดอะไรได้เยอะกว่านะถ้าไปเข้าเนี่ยนะครับถ้าผมไปอยู่ในพรรคการเมืองผมก็จะแบบว่าสวัสดีครับท่านประชาชนทุกท่าน วันนี้ผมขอมาแจ้งข่าว ตามนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเบื่อชิบหายเลยไม่ใช่สไตล์กู รับรองได้กูแถลงการทีฟังจนหลับ แล้วดีแล้วดีไม่ดีดีไม่ดีเนี่ยนะฮะกูอาจจะหลุดไปตีนักข่าวอีก